วันนี้เรามาสรุปเรื่อง Passive Income กันแบบเร็วๆ นะ โอเค Passive Income ก็คือรายได้ที่มันเข้ามาเรื่อยๆอะหลังจากที่เราลงแรงทำอะไรไปแล้วในช่วงแรกๆ มันต่างจาก Active Income นะ ที่เราต้องใช้แรงใช้เวลาแลกเงินมาตลอดไง ใครๆ ก็เลยสนใจกัน เพราะมันดูเหมือนเป็น หนทางสู่อิสรภาพทางการเงินใช่ไหมล่ะ ทีนี้ประเด็นแรกเลยนะ มีคนมองว่า passive income จริงๆอะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รวยอยู่แล้ว คุณกรณ์จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีคลังก็เคยยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยว่า ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยแบบสบายๆ เดือนละแสนนะ จากดอกเบี้ยแค่1%คุณต้องมีเงินต้นตั้ง 120 ล้านบาท โห แล้วถ้าเงินไม่ถึง แล้วจะไปลงทุนเสี่ยงๆอะนะ ก็ต้องศึกษาหนักเลย แบบนี้มันก็ไม่เรียกว่า passive จริง ๆ แล้วมั้ง แต่ประเด็นที่ 2 ก็มีอีกมุมหนึ่ง เขาก็เชื่อว่า เฮ้ย passive income เนี่ยมีจริง แต่มันไม่ใช่ว่าจะได้มาง่าย ๆ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ หลักการสำคัญคือทำงานหนักไปก่อน แล้วค่อยให้เงินมันทำงานต่อให้เรา คือต้องลงแรงลงเวลาจริงจังมากๆในช่วงแรก มันไม่ใช่เรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของคนที่ลงมือทำจริง ๆ ต่างหาก คนที่สำเร็จส่วนใหญ่ก็ใช้ active income นี่แหละ มาสร้าง passive income ทีละเล็กทีละน้อย สุดท้ายลองนึกภาพตามนะ ตัวอย่างในธุรกิจเครือข่าย อันนี้ก็พอทำให้เห็นภาพว่า passive income เป็นไปได้ แต่ต้องทุ่มเทสุดๆ เลยนะในช่วงแรก ทั้งเรียนรู้สร้างเครือข่ายชวนคนเข้าร่วม พอระบบมันเริ่มอยู่ตัว ทีมงานเริ่มทำงานขยายงานต่อได้เอง อาจจะใช้เทคโนโลยีช่วยด้วย รายได้มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆ แบบที่เราอาจจะไม่ต้องลงแรงเท่าเดิมแล้ว เหมือนเราสร้างสินทรัพย์ทางธุรกิจที่มันทำเงินหาเงินให้เรานั่นแหละ สรุปง่ายๆเลยนะ passive income เนี่ยมันไม่ใช่การนั่งรอเงินเฉยๆหรอก แต่มันคือผลลัพธ์ของการที่เราลงทุนลงแรงอย่างมีกลยุทธ์ในช่วงแรก เพื่อสร้างสินทรัพย์หรือระบบที่มันทำเงินให้เราได้เรื่อยๆ ในระยะยาวนั่นเอง